ว้าว ทุเรียนเจียงใหม่ครับ ทุเรียนเจียงใหม่ ได้ผลจริงๆครับ ทุเรียนเจียงใหม่ครับ นี่ครับ FC ครับ ลูกใหญ่ลูกโตครับผม สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ ลุงจะปา FC มาผ่อทุเรียนเจียงใหม่ อำเภอแม่แตง ทุเรียนปลูกแล้วก็ได้ผลผลิต วันนี้บังเอิญนะครับ บังเอิญพี่มีหัวใจ เดินผ่านมาครับ ผ่านมาแล้วก็ปรากฏว่าเจอทุเรียนอยู่สามต้นนะครับ แต่ว่าเจ้าของเปิ้นบ่อยู่ แล้วลุงมาก็บ่ใจ้ว่ามาขโมยนะ ลุงมาถ่ายคลิปบ่ดายนะครับ เผยแพร่หื้อปี้น้องเกษตรกรได้ฮู้ว่าบ้านเฮาปลูกทุเรียนได้ นี่อำเภอแม่แตงนะครับ ตำบลบ้านเป้านะครับ นี่บ้านแม่โจ้นะครับ บ้านแม่โจ้ ตำบลบ้านเป้า อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นมีแค่สามต้นครับ FC อันนี้คือต้นที่หนึ่งนะครับ ต้นที่หนึ่งอยู่หลังลุง แล้วก็ต้นที่สองไปไหนเอ่ย ต้นที่สอง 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 ต้นที่สองอยู่ปุ้นนะฮะ อยู่ตรงกลางนะครับ แม่นละนะ แล้วก็ต้นที่สามก็คือต้นนี้นะครับ นี่ ผ่อหน่วยครับ ผ่อหน่วย ผ่อผลมันตังบนครับ FC โอ้โห ผ่อเลยครับ FC บ่ใจ้น้อยๆนะครับ แต่ละแก่นนี่ โอ้โห ดูตังบนปุ้นแล้วครับ มีแทบทุกกิ่งเลยนะครับ ถือว่าเป็นการปลูกทุเรียนที่ประสบความสำเร็จพอสมควรนะครับ ตี้เปิ้นทดลองปลูกแค่สามต้นนะครับ ถ้าเฮาไปถึงหน่วยมันแต๊ๆ หน่วยมันจะใหญ่มากเลยนะครับ อันนี้คือบ่ใจ้น้อยๆเลยนะครับ FC นะครับ ดูต้นนี้ โอ้โห ถ้าเจ้าของเปิ้นหัน หรือว่าเปิ้นกึ๊ดใจ๋ได้ต๋อนนี้ เปิ้นคงจะกึ๊ดใจ๋แล้วนะครับว่า ฮู้อั้นปลูกสัก 50 ต้นก็ตึงดี อันนี้เปิ้นทดลองปลูกไว้สามต้น เฮามาผ่อต้นนี้ครับ นี่ครับ โอ้โห ขออนุญาตเจ้าของสวนเนอะ เปิ้นบ่อยู่นะครับ วันนี้เฮาก็แอบมาดูนะครับ เพราะว่าเฮามักทุเรียนแล้วก็หันจะอี้ก็ภูมิใจ๋นะครับ แตนเจ้าของสวนแต๊ๆเด้อ ตี้เปิ้นปลูกแล้วก็ประสบความสำเร็จนะครับ นี่ครับ ปลูกแล้วประสบความสำเร็จจริงๆเลยนะครับ ทุเรียนแม่แตงนะครับ โอ้โห ปี้น้องเหย ผ่อนี่เต๊อะ ได้ขนาดนี้นะ ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ สุดยอดขนาดเลยครับ อย่างน้อยนะครับ เฮาปลูกไว้สักต้นหนึ่ง เฮาก็บ่ได้ซื้อแล้วครับ เฮาก็ได้กิ๋นนะครับ นี่ ลูกใหญ่นะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ ใหญ่ ใหญ่จริงๆครับ โอ้โห นี่ครับ ใหญ่นะครับ บ่ใจ้น้อยๆนะ นะครับ นะฮะ โอ้โห สามต้นนะครับ ได้สตางค์เลยนะครับ แม่มีต้นเดียวก็ตึงคุ้มค่าแล้ว ถ้าเฮาไปกิ๋น อันนี้ก็ต้นที่สาม โอ้ FC เหย ท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ นี่ครับ นะ โอ้โห ว้าว ทุเรียนเจียงใหม่ครับ ทุเรียนเจียงใหม่ ได้ผลจริงๆครับ ทุเรียนเจียงใหม่ครับ นี่ครับ FC ครับ ลูกใหญ่ลูกโตครับผม ต้องขออนุญาตและก็ขอขอบคุณเจ้าของสวนด้วยนะครับ ตี้เข้ามาโดยบ่ได้ฮับอนุญาต บ่ได้มาขโมยเนอะ <laughs> มาถ่ายคลิปเพราะว่าเฮาเปิงอกเปิงใจวิถีชีวิตจะอี้อยู่แล้วนะครับ FC ที่เคารพรักทุกท่านครับผม ขอบคุณนักๆ ครับ ทุเรียนเจียงใหม่นะครับ